สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop ค่ะ รีวิวสินค้านะคะ กับชุดรีโมทกันขโมยค่ะ ติดตั้งกับรถ Toyota Yaris นะคะ รีโมทกันขโมยจะมีให้ สอง ตัวค่ะ เป็นกุญแจแบบพับนะคะ อันนี้พร้อมกัดดอกให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ รีโมทจะมี สอง ตัวค่ะ กัดดอกหนึ่งก้านนะคะ สามารถสตาร์ทรถยนต์ค่ะ ล็อกคลายล็อกพกกุญแจตัวเดียวได้เลยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานค่ะ เป็นสัญญาณการขโมยนะคะ พร้อมตัวเซ็นทรัลล็อกค่ะ กดคลายล็อกนะคะ เสียงสัญญาณไซเรนค่ะ กดล็อกค่ะ กรณีที่ไม่อยากให้มีเสียงสามารถกดปิดเสียงได้นะคะ กดปิดฟังก์ชันนี้ก่อนค่ะ แล้วก็กดเป็นคลายล็อก นี่นะคะ สามารถปิดเสียงได้นะคะ test สัญญาณกันขโมยนะคะ กรณีรถล็อกค่ะ ล็อกนะคะ เป็นการคลายล็อกอย่างไม่ถูกต้องนะคะ คือการเปิดจากด้านในรถค่ะ เสียงสัญญาณการขโมยจะดังนะคะ เป็นระบบการขโมย safety มากๆเลยค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ